ใครอยากขับรถเบนซ์งบ 500,000 กว่าบาท วันนี้ผมมีราคาแบ่งปันมาให้ 1 คันนะครับกับเจ้าเบนซ์คันนี้นะเป็นเจ้าของเก่าที่มา turn รถทางร้านเราไปนะครับแอบบอกเลยว่าตอนมาเนี่ยโอ้โหเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับแล้วก็ตรวจสอบนะครับโอ้โหสีเนี่ยบางเดิมทั้งคันนะครับเบรกมีการทำมานะครับล้อเขาก็มีการเปลี่ยนนะครับแล้วก็ชุดแต่ง AMG นะครับหรือจะเป็นภายในที่โอ้โหบอกเลยว่าแทบจะไม่ช้ำนะครับเพราะเขาดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมได้มานะครับแต่ว่าก็มีการเติมเข้าไปเพิ่มเติมนะให้มีความเท่มากขึ้นนะครับอย่างเช่นกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะตัว 63 นะครับสปอร์ตมากขึ้นนะครับคันนี้เพียง 500,000 กว่าบาทเท่านั้นกับเจ้า Mercedes-Benz นะครับเป็นตัว E300 Hybrid BlueTEC นะครับซึ่งประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับมากๆด้วยนะครับมาชมออปชั่นดีกว่าเป็นอย่างไรจะน่าใช้ขนาดไหนนะครับเริ่มจากไฟหน้านี่นะครับได้ตัวเขาเรียกว่า LED Intelligent นะครับเป็นตัว Light System ของตัวเบนซ์นะครับหรือจะเป็นคิ้วโครเมียม ซึ่งมีความหรูหรามาจากโรงงานนะครับถัดมานะครับล้อแม็กนี่ก็ของเก่านะครับเลือกใช้เป็นตัว BBS 19 นิ้วนะครับพร้อมยางมิชลินเพิ่มความหล่อแบบค่อนข้างเยอะเลยนะครับถัดมาด้านข้างนะครับนี่ตัวคิ้วนะครับเขาเขียนว่า AMG มาให้แบบนี้กระจกมองข้างคาร์บอนเคฟลาแบบนี้นะครับตัวรถโอ้โหสีสันเนี่ยบอกเลยว่าเนียนมากนะครับบางเดิมกริบกริบนะครับด้านท้ายสปอยหลังก็ใส่มาเรียบร้อยใช่ไหมครับแล้วก็นี่สัญลักษณ์ไฮบริดแล้วก็มีคำว่า AMG ให้ด้วยนะครับไฟท้ายก็เป็นสไตล์ LED สวยๆนะครับแล้วก็ด้านล่างได้ชุดแต่งนะครับปลายท่อคู่จาก AMG แบบนี้ส่วนภายในอย่างที่บอกไปนะครับนี่เลยโอ้โห เบาะเนี่ยกริบมาจากเจ้าของเก่านะเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตแบบนี้นะครับปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางมากๆนะครับในชิปมีการเพิ่มเติมมาด้วยนะครับแล้วก็แผงข้างนะครับเบาะปรับไฟฟ้าเต็มตัวพร้อม memory ถึง 3 จุดแบบนี้ด้วยนะครับเฮ้ยมีสลูปด้วยอ่ะเป็นหลังคาแก้ว panoramic นะครับพร้อมสลูป1ตอนโอ้โหเจ๋งมากต้องเป็น AMG ถึงจะมีนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยขับขี่ยามค่ำคืนนะครับทำให้รถมีความดูโปร่งนะครับมีความโล่งสบายด้วยแล้วก็สามารถเปิดขึ้นไปรับลมชมดาวได้ด้วยดีมากนะครับคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ขอดูก่อนนะ ฟึบฟึบ โอ้โหเครื่องยนต์สตาร์ทนิ่มมากนะครับแอบบอกแล้วตอนมาเนี่ยฟังก์ชันครบนะเปิดฝาท้ายตรวจสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆนะครับมีมาให้ครบถ้วนหมดเลยนะครับแต่เขียนว่า change key แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่แปลว่าอ่อนแล้วแต่ต้องเปลี่ยนอ่อนนะจริงๆเปลี่ยนไม่ยากนะครับเบนซ์ถ้าเผื่อว่าแบตหมดทำอย่างไรนะครับนี่เลยเราสามารถแกะได้นะดับเครื่องก่อน นี่นะครับบางคนไม่รู้เนาะแกะมาแล้วก็สามารถใช้กุญแจน้ำเต้าเนี่ยเสียบสตาร์ทได้ปึ๊ด นี่ไงเหยียบเบรกเห็นไหม นะครับทำให้เราสามารถใช้งานรีโมทสตาร์ทได้นะครับขณะที่แบตเตอรี่หมดนะเจ๋งไหมนะครับเลขไมล์ดีกว่าลืมพูดเลยคันนี้อยู่ที่ 110,000 กิโลเองอะวิ่งน้อยนะคันนี้ปี14นะพาชมเครื่องยนต์บ้างดีกว่าเป็นอย่างไรนะครับเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดนะครับซึ่งไม่ต้องไปเสียบชาร์จอะไรวุ่นวายนะครับเพราะว่าเขาผลิตพลังงานมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ซีซีของมัน 2,200 ซีซีนะแรงม้าก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ขับสนุกแถมยังประหยัดน้ำมันอีกต่างหากด้วยนะครับเป็นหนึ่งคันที่น่าคบหานะครับ body สวยแรงประหยัดน้ำมันได้ดีเซลแล้วก็ที่สำคัญราคา 500,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับวันนี้เรามาฟังราคากันดีกว่าครับกับค่าตัวน้องคันนี้นะครับเพียง 568,000 บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้ใครสนใจนะครับ อยากขับเบนซ์ในงบที่ไม่แพง ได้ขับรถที่มีความแข็งแรงปลอดภัยนะครับ รูปลักษณ์หน้าตา แล้วก็เขาเรียกว่า image นะครับ ดูดีแน่นอนนะครับสุดท้ายนะครับ ถ้าเผื่อว่าอยากได้คันนี้นะครับ ผมมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะ ก็สามารถมาดูตัวจริงก่อนได้นะครับ จัดไปเลยเพื่อนแน่